นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ การใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจวันนี้เป็นวันที่ สิบห้า <coughs> กรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตรงกับวันอังคารแรมห้าค่ำเดือนแปดปีมะเสงวันนี้ <coughs> ทวงถามหนี้สินดีนะครับสีความสำเร็จของวันนี้คือสีแสดสีเหลืองส้มสีหมากสุกสีโอรสเสียบโชคของวันนี้สีคือเหลืองสีเหลืองอ่อนสีครีมสีขาวไข่มุกสีงาช้างทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศประจิมหรือทิศตะวันตกทิศอับโชคของวันนี้คือทิศบุรพาหรือทิศตะวันออกเครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือบุษราคัมพลอยสีเหลืองส้มหินสีส้มเด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือ <coughs> ขอไปฮะ <coughs> กอไก่ขอไข่ขอขวดคอควายคอคนคอรักขังและงองูเด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือดอเด็กตอเต่าทอถุงทอทหารทอทุงและนอหนู เด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุด <coughs> เช่นเดียวกันนะครับตัวใดตัวหนึ่งนำคือใบไม้ปอปลาผอพึ่งฝอฝาพอพานฟอฟันพอสำเภาและหมอม้าเลขมงคลวันนี้เลขห้าเลขหกและเลขสี่หมายเสร็จวันนี้ ปราชญ์กล่าวไว้ว่า เกิดมายากจนไม่ใช่ความผิดของเรา แต่ถ้าเราตายแบบยากจน นั่นคือความผิดที่แท้จริง ขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านเสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ